ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย แคลดี ที พลัส เค ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
เรื่องที่คุยในโทรศัพท์เข้าข่ายกบฏหมิ่นสถาบันพร้อมท้าออกมาสู้กัน แฉออกมาไม่หยุดค่ะสำหรับสมเด็จฮุนเซนตั้งแต่วันที่สั่งถอนทหารจากช่องบกไปจนถึงคำพูดของนายกอิ๊งที่เข้าข่ายกบฏหมิ่นสถาบัน สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะคะทางด้านของสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าวันพรุ่งนี้ตนจะออกมาแฉแผนการของทักษิณเรื่องเปลี่ยนตัวผู้นำ รวมไปถึงการหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทำเอาคนไทยทั้งประเทศต่างก็เฝ้ารอค่ะว่าฮุนเซนเนี่ยจะพูดอะไรล่าสุดเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะสมเด็จฮุนเซนก็กล่าวปราศัยพิเศษต่อสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดพระวิหารโดยมีอยู่ช่วงตอนหนึ่งนะคะหลังจากมีการปรับกำลังทหารที่ช่องบกแล้วนายทักษิณนางสาวยิ่งลักษณ์และนางสาวแพทองธารชินวัตรได้โทรศัพท์มาขอบคุณฮุนเซนแต่ที่กรุงเทพพวกเขาใช้คำว่ากัมพูชาถอนทหารออกไปแล้วการใช้ภาษาแบบนี้เป็นการทรยศต่อกัมพูชาฮุนเซนได้บันทึกการสนทนากับแพทองธารเอาไว้เพื่อจะได้โปร่งใสต่อชาวกัมพูชานอกจากนี้แล้วทางด้านของฮุนเซนยังบอกอีกด้วยค่ะว่าการกระทำของนายกรัฐมนตรีไทยในการพูดคุยกับตนเองนั้นที่เป็นคลิปหลุดถูกปล่อยออกมาแล้ว แล้วก็มีการดูหมิ่นโจมตีแม่ทัพภาคที่สองนั้นถือว่าเป็นการก่อกบฏนายฮุนเซนยืนยันค่ะว่ากัมพูชาไม่อนุญาตให้ชาวต่างชาติคนใดดูหมิ่นกองทัพหรือผู้บังคับบัญชาของกองทัพเขามองว่าการกระทำของแพทองธารที่ดูหมิ่นแม่ทัพภาคที่สองนั้นเท่ากับดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ไทยเนื่องจากแม่ทัพภาคที่สองได้รับแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ไทยคุณอุ๊งอิ๊งผมหมดความอดทนกับคุณจริงๆออกมาสู้กับผมสู้กับกัมพูชาสู้แล้วสู้อีกฮุนเซนกล่าวแบบนี้นะคะฮุนเซนเนี่ยยังพูดถึงนายกรัฐมนตรีของไทยค่ะว่ารู้จักฮุนเซนน้อยเกินไปแล้วก็หลอกใช้ตนโดยอ้างว่าการสนทนาทางโทรศัพท์นั้นเป็นการเจรจาทางการเมืองพร้อมบอกว่านายทักษิณชินวัตรในฐานะพ่อเนี่ยยังขาดความเอาใจใส่ในการอบรมสั่งสอนลูกสาวตนเอง ฮุนเซนนะคะย้ำบอกว่ากัมพูชาพร้อมที่จะฟื้นฟูสถานการณ์ชายแดนและการค้ากับไทยแต่ไม่น่าจะเกิดกับรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรแล้วก็ยังบอกด้วยว่าหากประเทศไทย กล่าวหาว่ากัมพูชาบุกรุกดินแดน แต่ทำไมประเทศไทยไม่กล้าขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศกับกัมพูชา ขอให้นานาชาติพิจารณาประเด็นนี้ด้วย และบอกว่ากัมพูชาใช้ระบบบังคับบัญชาทางทหารที่ทันสมัย ซึ่งสามารถสั่งการได้จากทุกแห่งทุกหน และศัตรูก็ไม่สามารถดักฟังได้ ยกเว้นคณะทำงานระดับสูงด้านการป้องกันประเทศกัมพูชา แม้ว่าผู้นำจะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็ตาม นายฮุนเซนยังบอกนะคะว่าหากไทยกล้ารับแกนนำฝ่ายค้านกัมพูชาเข้าประเทศเพื่อต่อต้านรัฐบาลกัมพูชา ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในของอาเซียน ผู้นำเขมรยังกล่าวเตือนค่ะว่าแม้อาวุธของกัมพูชาเนี่ย จะสามารถยิงเข้าไปถึงกรุงเทพได้ แต่ว่ากัมพูชาจะไม่ยิง กัมพูชาเป็นประเทศเล็ก แล้วก็ต้องการเพียงปกป้องประเทศ ต่อต้านแล้วก็ขับไล่ศัตรูที่ลุกลานดินแดนกัมพูชาเท่านั้น และนอกจากนั้นยังกล่าวว่าการฉ้อโกงออนไลน์ในกัมพูชาเนี่ยเกิดจากประเทศไทย และกัมพูชาก็ได้รับชื่อเสียงในทางลบ เพราะประเทศไทยนั่นแหละ กัมพูชาเป็นเหยื่อของการฉ้อโกงออนไลน์ที่เกิดจากประเทศไทยเท่านั้น เนื่องจากประเทศไทยอ่ะมีสนามบินนานาชาติที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีเที่ยวบินตรงจากทั่วโลก เอื้อต่อกระบวนการฉ้อโกงออนไลน์ ก็เลยขอเรียกร้องให้จีนสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประชาคมโลกพิจารณาปัญหานี้ด้วยและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ